มีใครจำชื่อร้านศาลาโฟร์โมสต์กันได้อยู่หรือเปล่า โฟร์โมสต์ที่ตอนนี้คือแบรนด์นมพร้อมดื่ม แต่เมื่อหลายสิบปีที่แล้วเคยมีผลิตภัณฑ์ไอศครีมด้วย มีไอศครีมตัวเก่ง คือยักษ์คู่ บิ๊กดิฟและนัตตี้ หรือไอติมหางเสือที่เราชอบเรียกกัน แล้วก็มีแบบเป็นร้านด้วย ชื่อศาลาโฟร์โมสต์เจ้าตำรับไอศครีมชามสีส้ม เรียกว่าเป็นร้านสไตล์คอฟฟี่ช็อปชื่อดังในช่วงยุค 70 เลยก็ว่าได้ มีสาขามากมายในกรุงเทพ รวมถึงในจังหวัดหัวเมืองใหญ่อีกหลายที่ ซึ่งในปัจจุบันยังมีป้ายร้านเก่าศาลาโฟร์โมสต์ติดกันอยู่เลย หลายคนอาจจะไม่คุ้นกับคำว่า coffee shop ซึ่งถ้าเป็นสมัยนี้เขาก็เรียกร้านสไตล์นี้ว่าคาเฟ่นั่นแหละ นอกจาก Banana Split และซันเดย์ที่เป็นเมนูสุดฮิตของวัยรุ่นทุกคนที่ศาลาโฟร์โมสต์ก็ยังมีอาหารให้บริการอีกหลายเมนู ทั้งอาหารไทยและอาหารฝรั่ง วงเล็บสไตล์ไทยทำให้ศาลาโฟร์โมสต์กลายเป็นแหล่งพบปะนัดหมายของวัยรุ่นโก๋กี่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะนัดพบหรือนัดเดทก็ตาม ไม่เชื่อ ลองไปถามพ่อแม่ ถามพี่ป้าน้าอา ที่เป็นวัยรุ่นในยุคนั้นกันดู ต้องมีสักคนที่รู้จักบ้างแหละ เพราะร้านศาลาโฟร์โมสต์มักจะเปิดสาขาในแหล่งวัยรุ่น ถ้าในกรุงเทพอาจจะเจอได้ตามโรงหนัง หรือย่านการค้าหลักๆของเมือง เช่น สยามสแควร์ อนุสาวรีย์ชัย สีลม สาธุประดิษฐ์ หรือเจริญกรุง สมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ นัดกันสาขาไหนต้องย้ำกันให้ดี ว่าสาขาไหนจะไปกันกี่โมง แต่ตอนนี้ทุกที่ที่พูดถึงก็ไม่มีแล้ว เพราะเขาเลิกขาย ไม่มีศาลาโฟร์โมสต์มา 30 กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังคิดถึงเสมอกับศาลาโฟร์โมสต์ใครชอบไปสาขาไหน อยู่ที่ไหนกันประจำ ถ้ายังจำบรรยากาศตอนนั้นได้ มารำลึกความหลังให้หายคิดถึงกันหน่อยดีกว่าชาวเรา